ดูครับเป็นทะเลไปเลยครับ สุโขทัย ตำบลบ้านไร่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย วันที่สามเดือนสิบเอ็ดปีหกแปด วันนี้วันที่สามเดือนสิบเอ็ดครับน้ำท่วมหนักครับสุโขทัย น้ำเริ่มจะ ข้ามถนนมาแล้ว ช่วงตีสี่ตีห้าเริ่ม กรอกทรายเข้ากระสอบเพื่อกันน้ำ ตรงนี้น้ำเริ่มข้ามถนนมาแล้วนะครับ น้ำเริ่มข้ามถนนมาแล้ว เดือนสิบเอ็ด น้ำท่วมหนักสุโขทัย อันนี้เป็นถนน เป็นทะเลเลยครับ ตรงนี้มีข้าวนะครับเนี่ยข้าว น่าจะตายหมดแล้ว ดูครับเป็นทะเลไปเลยครับ สุโขทัย ตำบลบ้านไร่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย วันที่สามเดือนสิบเอ็ดปีหกแปด น้ำท่วมหนัก หนักแล้วครับ เป็นทะเลไปเลย สุดลูกหูลูกตาเลยครับทะเล นี่ถนนนะครับนี่ ดูครับ เป็นทะเลเลย ตอนนี้กำลังกันไม่ให้น้ำเข้าบ้าน เรียบร้อยเมื่อวาน ตากข้าวไว้ในแหล่งงัว ข้าวลอยไปเรียบร้อยแล้ว นี่แหล่งงัว หนักจริงปีนี้หนักจริง มาดูหลังบ้านครับ กันกระสอบทรายไว้เมื่อกี้ไม่ให้น้ำมันลงนี่ ดูสิว่าจะกั้นได้หรือเปล่า ตรงนี้ก็เกือบล้นแล้ว โอ้โห ตรงนี้ยิ่งหนักเลยครับท่านผู้ชม เป็นทะเลไปเลย เอาข้าวไม่ได้แน่ ตรงนี้สระสองลูกเลย ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง น้ำไหลเข้าหากันแล้ว ทะเลสุโขทัย ไปไม่ได้แล้วครับ แหล่งงัว เอาข้าวตากไว้ อื้อหือ แหล่งงัว <laughs>
ยังมีไว้ของ
ตอนนั้นเอาไปเก็บไว้ไหนแม่ที่มันท่วมตรงนี้
เอาไปหาโดดลึกไว้ มีไฟท่วมยังไง ข้างลอย เอามันลงได้ เอาไปเอาลงดู ลงแล้ว ลงแล้ว ลงไปไป ลงแล้ว ฉันมันมีชาร์จแบตด้วย ไป เดี๋ยวไปยกขึ้น วันนี้เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว
อะไรแม่ เครื่องชาร์จแบตอะ
เอาไป ไว้ไว้บนนี้